สวัสดีครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราอยู่กันในซีรีส์ Skibidi Toilet Zombie Universe อี พี ที่ สิบเอ็ด New Virus จากช่อง Monster Up นะครับ ซึ่งเหตุการณ์ก่อนหน้านี้เนี่ยฐานทัพของฝ่ายพันธมิตรนะครับก็เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสซอมบี้นะรวมไปถึงไททันสปิเกอร์แมนที่ก็พลาดท่านะครับติดเชื้อไวรัสกลายเป็นซอมบี้ไททันสปิเกอร์แมนไปนะครับซึ่งก็มี จีแมน Skibidi Toilet ในชุดเกราะเวอร์ชัน Mark วันเนี่ยออกมาเป็นคู่มือให้กับซอมบี้ไททันนะส่วนตากล้องของเราเนี่ยก็ได้ขึ้นยานบินหนีออกมาจากฐานทัพได้สำเร็จนะครับแต่ว่ายานบินนั้นก็ไปร่วงตกลงกลางป่าที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยทีมของฝ่ายพันธมิตรนะครับก็ได้ไปเจอกลุ่มตัวละครกลุ่มหนึ่งนะซึ่งตัวละครในกลุ่มนั้นเนี่ยก็มาจากจักรวาลของดอมสตูดิโอนะครับจะมีดริลแมนมีดริลวูแมนแล้วก็พี่แฮมเมอร์คล็อกแมนนะครับซึ่งก็มีอุบัติเหตุเล็กน้อยนะทำให้ตัวละครทั้งสองฝ่ายเนี่ยต้องเข้าต่อสู้กันนะครับแต่แล้วเนี่ยก็มีเจ้าซอมบี้หัวส้วมตัวใหญ่นะโผล่มาขวางการต่อสู้นั้นไว้นะครับและในภายหลังเนี่ยก็มีตัวละครอย่างท่านหัวหน้าคล็อกแมนมาหยุดความวุ่นวายทั้งหมดเอาไว้ชั่วขณะหนึ่งนะซึ่งนี่นะครับก็เป็นเนื้อหาทั้งหมดก่อนหน้านี้นะหากใครยังไม่ได้ดูเนี่ยก็ไปดูตัวเต็มกันมาก่อนนะครับจากช่อง Monster Up แล้วค่อยกลับมาดูช่องผมก็ได้นะแล้วใช่เลยครับในคลิปนี้เนี่ยผม guywalker อยากจะพาคุณผู้ชมไปดูสิว่าในซีรีส์ Skibidi Toilet Zombie Universe อี พี ที่ สิบเอ็ด New Virus จากช่อง Monster Up นั้นเราได้อะไรกันมาบ้างครับแล้วหากพร้อมกันแล้วเนี่ยก็รบกวนผู้ชมกดไลค์กด Subscribe นะให้กับช่องของเราเพื่อที่ช่องของเราเนี่ยจะได้มีกำลังใจอยู่ต่อไปนานๆนะครับ เปิด อี พี มาเนี่ยเนื้อหาจะต่อจากตอนที่แล้วเลยนะหลังจากที่ท่านหัวหน้าคล็อกแมนได้ใช้ระเบิดหยุดเวลาหยุดการเคลื่อนไหวของซอมบี้หัวส้วมหัวเลื่อยตัวนี้ได้นะแล้วจากนั้นเนี่ยท่านหัวหน้าก็ได้จับมือตากล้องแล้วช่วยให้ลุกขึ้นยืนนะครับแต่ดูเหมือนว่าพี่แฮมเมอร์คล็อกแมนเนี่ยจะยังไม่ค่อยหนำใจนะยังอยากจะบวกต่อนะครับแต่ว่าท่านหัวหน้าก็ได้ห้ามเอาไว้นะก่อนที่ตัวละครทั้งสองฝั่งเนี่ยจะได้มีโอกาสพูดคุยกันเล็กน้อยนะครับซึ่งก็อย่างที่เห็นเลยนะตัวละครหลักๆเนี่ยยังอยู่ดีปลอดภัยกันทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องทีวีวูแมนเจ้าดีเจ Skibidi Toilet เจ้าโล้นหัวส้วมนะครับรวมไปถึงพี่ลาร์ดคาเมล่าแมนและอาเจดริลวูแมนนะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดนะครับแต่ทีมงานเนี่ยตัวละครทั้งสองฝ่ายก็ไม่มีเวลาที่จะพูดคุยอะไรกันได้นะเพราะว่าท่านหัวหน้าเนี่ยก็ได้เตือนว่าเวลาใกล้จะหมดแล้วนะครับพร้อมกับชี้ไปยังเจ้าซอมบี้หัวเลื่อยตัวดีนะแล้วจากนั้นเนี่ยจู่ๆแผ่นดินก็สั่นไหวนะแล้วตากล้องของเราเนี่ยก็ได้หันไปเห็นกับฝูงซอมบี้ที่มีทั้งซอมบี้คาเมราแมนและซอมบี้คนหัวส้วมนะครับกำลังวิ่งกรูกันเข้ามานะจากนั้นเนี่ยตากล้องของเราก็เหมือนจะวิ่งหนีนะครับแต่ว่าเหลือบไปเห็นพี่ดริลแมนคนหนึ่งนะที่สะพายกระเป๋า jetpack ของเหล่า cameraman นะครับพร้อมกับถือไม้ดูดส้วมเอาไว้ในมือแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพี่ดริลแมนคนนั้นนะครับก็ถูกซอมบี้ตัวหนึ่งพุ่งเข้าใส่นะทำให้กระเป๋า jetpack ของเขาเนี่ยหลุดกระเด็นออกมานะครับซึ่งก็ ไม่รู้ว่าทำไมกระเป๋าเนี่ยมันถึงหลุดง่ายขนาดนี้นะถูกซอมบี้กระโดดเข้าใส่หน่อยก็หลุดออกมาซะงานนะครับและเท่านั้นยังไม่พอเนี่ยเจ้าซอมบี้ตัวนั้นก็ได้กัดแขนของพี่ดริลแมนข้างที่ถือไม้ดูดซ่วมอยู่ขาดกระเด็นออกมาเช่นกันซึ่งทั้งกระเป๋า jetpack ทั้งไม้ดูดซ่วมและแขนของพี่ดริลแมนเนี่ยก็กระเด็นมาอยู่ตรงหน้าของตากล้องของเราทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าในฉากนี้เองเนี่ยพอตากล้องของเราหันไปได้นิดนึงก็ได้ไปเจอกับตัวละครตัวนี้นะครับใช่แล้วครับเขาคือเจ้าหมออีกานั่นเองนะที่โผล่มา jump scare ตากล้องของเรานะครับแล้วจากนั้นเนี่ยพี่เกก็ได้คามุยหายไปนะแต่หลังจากที่ควันสีดำเนี่ยได้จางหายไปหมดแล้วก็มีซอมบี้วิ่งพุ่งเข้ามาใส่ตากล้องทันทีเลยซึ่งเจ้าซอมบี้ตัวนี้เนี่ยก็พยายามที่จะกินตากล้องของเรานะครับแต่ว่าตากล้องเนี่ยก็สามารถเอาแขนยันคอของมันเอาไว้ได้นะแล้วจากนั้นเนี่ยพี่แกก็ได้หยิบไม้ดูดซ่วมที่กระเด็นมาตะกี้นะครับพร้อมกับกดปุ่มอะไรบางอย่างตรงไม้ดูดซ่วมนะทำให้มีเหล็กแหลมๆเนี่ยพุ่งทะลุส่วนของปลายไม้ออกมานะครับซึ่งไม้ดูดซ่วมในเวอร์ชันนี้เนี่ยทางผู้สร้างอย่างคุณมอนสเตอร์อัพนะครับก็อาจจะอ้างอิงไปถึงอาวุธของพี่คริโตในจักรวาลของคุณดาฟักบูมก็เป็นได้นะเพราะว่าลักษณะของหนามเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับและนอกจากนั้นเนี่ยในฉากนี้หากเราสังเกตไม้ดูดซ่วมอีกอันหนึ่งนะครับตรงปลายของไม้ดูดซ่วมเนี่ยเราจะเห็นหนามสั้นๆที่อยู่ข้างในนั้นนะซึ่งหากมีการกดปุ่มสวิตช์ของไม้ดูดซ่วมอันนั้นเนี่ยหนามก็จะแทงออกไปเหมือนไม้ดูดซ่วมอันนี้เลยนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยตากล้องของเราที่ได้เปิดใช้หนามของไม้ดูดซ่วมนะครับก็ได้กระแทกไม้ดูดซ่วมเข้าไปยังหัวของเจ้าซอมบี้ตัวนี้นะแต่ว่ามันเนี่ยก็ยังไม่ตุยเย่นะครับแล้วจากนั้นเนี่ยพี่แฮมเมอร์คล็อกแมนก็ได้เดินมาพร้อมกับเอาค้อนเนี่ยฟาดเจ้าซอมบี้ตัวนี้กระเด็นไปไกลเลยนะแล้วฉากถัดไปเนี่ยตากล้องของเราก็เดินไปหยิบกระเป๋า jetpack มาสะพายเอาไว้นะครับซึ่งณตอนนี้ก็ยังเหลือไม้ดูดซ่วมอีกหนึ่งอันนะก่อนที่พี่แกเนี่ยจะหันไปยังเจ้าซอมบี้หัวเลื่อยที่ถูกท่านหัวหน้าหยุดเวลาเอาไว้นะและทันใดนั้นเองเนี่ยพลังในการหยุดเวลาก็ได้หมดลงนะครับไอ้เจ้าซอมบี้ตัวนี้ได้กลับมาเคลื่อนไหวอีกครั้งและพร้อมกันนั้นนะครับมันก็ได้พุ่งเข้าใส่ตากล้องทันทีเลยนะไม่รู้ว่าไปกดตากล้องมาจากไหนนะครับหรือว่าจะกดตากล้องจาก อี พี ที่แล้วนะที่ตากล้องของเราเนี่ยได้ซัดไม้ไปยังหน้าของเจ้าซอมบี้ตัวนี้หรือเปล่าก็เป็นได้นะครับแต่ก่อนที่เจ้าซอมบี้ตัวนี้จะสามารถจัดการตากล้องไปได้เนี่ยทันใดนั้นเองนะครับก็มีอะไรบางอย่างพุ่งมากระแทกหน้าของมันกระเด็นหมุนปลิวไปเลยนะแล้วใช่แล้วครับคนที่เข้ามาช่วยตากล้องของเราเอาไว้เนี่ยก็คือเจ้า จีแมน Skibidi Toilet เวอร์ชัน Mark วันนะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยได้สู้กับไททัน Speakerman นะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าผลของการต่อสู้เนี่ยเป็นอย่างไรนะแต่บอกได้เลยว่าฉากนี้เนี่ยพี่จีแมนของเราเท่สุดๆเลยนะครับแบบโอ้โหเท่มากเลยพี่แล้วนอกจากนั้นเนี่ยใน อี พี นี้นะครับเจ้าจีแมนของเราก็กลับมาหน้าเขียวอีกแล้วนะจากแสงตรงหน้าอกนะซึ่งผมมองว่ามันดูแปลกเป็นอย่างมากเลยนะครับอย่างกับกระสือในช่องเจ็ดเลยนะทั้งๆที่ อี พี ก่อนหน้านี้เนี่ยแสงสีเขียวตรงหน้าอกมันไม่ได้สว่างขนาดนี้นะครับผมคิดว่าหากไปใช้เวอร์ชั่นเก่าเนี่ยมันน่าจะดูหล่อเท่มากกว่านี้หรือเปล่าเอ่ยแล้วฉากถัดไปเนี่ยพี่จีแมนของเราก็ได้หันไปเห็นฝูงซอมบี้นะครับที่กำลังกลูกันเข้ามาใส่ฝ่ายพันธมิตรนะแล้วจากนั้นเนี่ยพี่แกก็ได้เปิด interface เมนูอะไรบางอย่างขึ้นมากลางอากาศนะครับตัวหนังสือบนสุดเนี่ยเขียนไว้ว่า claw นะครับหรือแปลว่ากรงเล็บส่วนเมนูที่สองเนี่ยก็เขียนไว้ว่า Armored Arm นะครับหรือก็คือแขนหุ้มเกราะนั่นเองนะต่อไปนะครับเมนูที่สามเขียนไว้ว่า Hand Knife นะหรือก็คือมีดพกนั่นเองยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับเมนูที่สี่เนี่ยเขียนไว้ว่า a gun ก็คือปืนนะและเมนูสุดท้ายนะครับเมนูที่ห้าเขียนไว้ว่า shield น่าจะเป็นโล่อะไรสักอย่างนะครับแต่ว่าใน อี พี นี้เนี่ยพี่จีแมนของเราก็เลือกเป็นเมนู a gun นะครับแล้วจากนั้นแขนข้างขวาของพี่แกเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นปืนกลเว้ยซึ่งรูปลักษณ์แขนแบบนี้เนี่ยเราก็เคยเห็นกันไปแล้วนะครับใน อี พี ที่เจ็ดซึ่งเป็นครั้งแรกที่พี่จีแมนเนี่ยได้ทำการแปลงร่างให้เราได้ดูนะแล้วฉากถัดไปเนี่ยพี่แกก็ได้ยิงกระสุนระเบิดสามลูกนะครับเข้าใส่ฝูงซอมบี้ตรงหน้าระเบิดตู้มนะคิดว่าซอมบี้ตรงนั้นเนี่ยน่าจะตุยเย่กันเกือบหมดเลยนะครับและหลังจากที่ใช้งานเสร็จเนี่ยแขนของพี่แกก็ได้เปลี่ยนกลับเป็นแขนเหล็กเช่นเดิมนะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยเราจะได้เห็นว่ากิจพลังงานของชุดเกราะของพี่จีแมนเนี่ยได้ลดลงไปสองก้อนนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยใน อี พี ที่เก้าชุดเกราะของพี่จีแมนเราเนี่ยแบตยังเต็มอยู่เลยนะหลังจากต่อสู้กับซอมบี้ไททันสปิเกอร์แมนไปเนี่ยแบตก็หายไปแล้วสี่ก้อนนะครับและหลังจากที่ยิงปืน missile ไปตะกี้สามนัดเนี่ยแบตก็หายไปอีกสองก้อนนะครับทำให้ณตอนนี้เนี่ยแบตของพี่จีแมนของเราก็เหลือเพียงแค่สี่ก้อนนะจากสิบก้อนนะครับผมและในระหว่างที่พี่จีแมนเนี่ยกำลังเก๊กเท่ไม่เสร็จนะครับไอ้เจ้าซอมบี้หัวส้วมหัวเลื่อยเนี่ยก็ได้พุ่งเข้าใส่พี่จีแมนของเรานะแล้วจากนั้นเนี่ยมันก็หันหน้าไปยังตากล้องนะครับจ้องจะกินตากล้องอยู่อย่างเดียวเลยนะครับแต่ว่าพี่จีแมนของเราเนี่ยก็บินกลับไปอีกครั้งพร้อมกับท่อนซุงขนาดใหญ่นะฟาดไปเต็มหัวของเจ้าซอมบี้ตัวนี้กระเด็นหงายหลังไปเลยนะแต่ทีงานนะครับมันก็ยังไม่ตุยเย่ลุกขึ้นมาแล้วพุ่งเข้าใส่ตากล้องของเราอย่างเดียวเลยแต่ว่าพี่จีแมนนะครับก็ไม่ปล่อยให้เป็นแบบนั้นนะพี่แกได้พุ่งเข้าไปกำหัวของซอมบี้ตัวนี้นะแล้วจากนั้นเนี่ยพี่แกก็ได้ใช้แรงทั้งหมดดึงหัวของเจ้าซอมบี้ตัวนี้ขาดออกมาจากโถส้วมเว้ยแล้วหลังจากที่จัดการเจ้าซอมบี้หัวเลื่อยตัวนี้ไปได้แล้วเนี่ยพี่จีแมนของเราก็ act เท่อีกแล้วนะไม่รู้จะเท่ไปไหนนะครับแต่ว่าทันใดนั้นเองเนี่ยก็มี missile พุ่งตรงมาหาพี่จีแมนนะแต่ว่าพี่แกเนี่ยมัวแต่ act เท่อยู่นะครับไม่เห็น missile ถูก missile เนี่ยพุ่งเข้าใส่แบบเต็มๆเลยนะแล้วจากนั้นเนี่ยเราจึงได้รู้ว่าเป็นฝีมือของเจ้าซอมบี้ไททันสปิเกอร์แมนนะครับพร้อมกันนั้นเนี่ยมันก็ได้เกิดการกลายพันธุ์มีแขนงอกออกมาอีกสองแขนเว้ยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยการต่อสู้ระหว่าง จีแมนและซอมบี้ไททันสปิเกอร์แมนก็ได้เริ่มต้นขึ้นเป็นยกที่สองนะครับซึ่งพี่จีแมนของเราเนี่ยก็จะพุ่งเข้าใส่ใช่ไหมแต่ว่าทันใดนั้นเองก็มีเสียงเฮ้เฮ้ดังขึ้นนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยก็มีคนหัวส้วมบางตัวพุ่งเข้าชนพี่จีแมนของเรากระเด็นไปเลยนะและคนหัวส้วมตัวนั้นก็คือเจ้าคนหัวส้วมไมเคิลแจ็คสันที่เราเคยเจอกันไปแล้วนะใน อี พี ที่แปดเลยนะครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยพี่แกยังไม่กลายเป็นซอมบี้เลยนะคงจะกลายเป็นซอมบี้ใน อี พี ที่เก้านะครับหลังจากที่มีฝูงซอมบี้บุกเข้ามาในฐานทัพนั่นเองนะแล้วฉากถัดไปเนี่ยตากล้องของเราก็หันไปเจอกับหมออีกาอีกครั้งหนึ่งนะที่กำลังยืนดูการต่อสู้ของซอมบี้และเจ้า จีแมน Skibidi Toilet อยู่นะครับฉากถัดไปเนี่ยพี่ จีแมนของเราจะต่อยเข้าใส่ไอ้เจ้าคนหัวส้วมไมเคิลแจ็คสันนะครับแต่ว่ามันเนี่ยก็มีใบเลื่อยนะปาดแปดแขนขวาของพี่แกขาดร่วงลงมานะครับเท่านั้นยังไม่พอเนี่ยไอ้เจ้าซอมบี้ไททันสปิเกอร์แมนก็ได้ยิงอัดหลังพี่จีแมนของเรา ล่วงหล่นมายังพื้นนะซึ่งณตอนนี้เนี่ยพี่เกก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับน่าจะบินไม่ได้หรือเปล่าแต่ก่อนที่พี่จีแมนของเราเนี่ยจะได้ทำอะไรต่อนะครับเจ้าซอมบี้ไททันสปิเกอร์แมนก็ได้เข้ามาล็อกตัวพี่จีแมนเอาไว้นะทำให้ไม่สามารถขยับเขยื้อนร่างกายไปไหนได้นะครับและพร้อมกันนั้นเจ้าคนโถส้วมไมเคิลแจ็คสันเนี่ยก็เริ่มใช้เลือดของมันปาดแปดคอของพี่จีแมน Skibidi Toilet นะครับแล้วจากนั้นเนี่ยซีรีส์ Skibidi Toilet Zombie Universe อี พี ที่สิบเจ็ด New Virus จากช่อง Monster Up ก็ตัดจบลงไปแต่เพียงเท่านี้ครับแต่ว่าในส่วนสุดท้ายของคลิปนะครับทางคุณ Monster Up เนี่ยเขาได้แปะข้อความเอาไว้นะแปลเป็นไทยได้ว่าตัวละครต่างๆที่มาจากช่องดอมสตูดิโอเนี่ยจะเป็นตัวละครคนละตัวกันนะครับไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันแต่อย่างใดนะ ซึ่งบอกเลยว่าจบได้ค้างคาอย่างมากเลยนะพี่จีแมนของเราน่าสงสารเป็นอย่างมากเลยเท่านั้นยังไม่พอนะครับพี่จีแมนกำลังจะถูกปาดแปดคอขาดตุยเย่นะครับซึ่งฉากนี้เนี่ยก็ไปคล้ายๆกับจักรวาลหลักของคุณดาฟักบูมเลยนะใน อี พี ที่หกสิบเจ็ด part ที่สองนะครับในฉากที่ไททันคาเมราแมนเนี่ยกำลังถูกสะกดจิตให้ปาดแปดคอตัวเองเว้ยซึ่งทางนี้ทางนั้นนะครับคงต้องลุ้นกันต่อไปนะว่าจะมีตัวละครตัวไหนโผล่มาช่วยพี่จีแมนหรือเปล่านะครับถ้าไงเนี่ยก็เอาใจช่วยพี่จีแมนในจักรวาลนี้กันด้วยนะคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยแต่วันนี้ผม guywalker คงหมดเวลาลงแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ